คือผมตามหมามา <laughs> มันมีป้ายบอกว่าเนินช้างศึกใช่ไหมผมก็เดินตามหมามา ปัญหาคือ น้องมาพามาที่ไหนน้องมาพามาที่ไหนดู โบ นายเนินช้างศึกเมือง กูเดินมึงตาม กูเดินตามเข้ามาเนี่ยอ๋อนี่ไงเดี๋ยวก่อน เลี้ยวขวาขึ้นโค้งหน้านะครับ ขึ้นโค้งหน้านะครับ เฮ้ย เฮ้ยมันวิ่งขึ้นไปว่ะ เฮ้ยผมว่ามันเป็นไกด์นะ เฮ้ย ผมว่าใช่วะนี่แหละ ขึ้นทางนี้แหละ อุ้ยอุ้ย อะ โบ้นำขึ้นไปเลยโบ้ ผจญภัยไปกับโบ้ นี่คือไกด์ของเรานะ เป็น โบ้ศักดิ์ โบ้ศักดิ์นะนายดูเป็นกังวลในการเดินขึ้นนะ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมวะ อ่ะ มึงขึ้นได้กูขึ้น แต่กูว่าไม่ใช่อะโบ ไอสัตว์ <laughs> ไอโบ ไอเวน ไม่รอกูเลยเดี๋ยวแป๊บนึง เก็บมา ไอ้โบไอสัตว์ได้มึงขึ้นได้กูขึ้นได้กูอะ ไม่ยอมแพ้ใครอยู่แล้ว โบ เฮ้ยอย่าทิ้งกู โบหาย โบ ไอ้โบนี่มันมีทางปกติขึ้นไหมวะ โบทางนี้ไม่ใช่เหรอโบ โบ ไอ้โบ ไอ้โบ เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยลื่นโอ้ยเกือบล้ม โบมึงไปไหนวะโบ ไอ้สัตว์ เฮ้ย เอาดิ ไอ้โบไปทางนี้ว่ะ โอ้ย ขึ้นทางนี้นะครับเฮ้ยไอ้เหี้ยโบแม่งของ นี่ เรื่องอะ ไอ้โบเป็นไกด์ว่ะ ไอ้โบหายเฮ้ยสัตว์เฮ้ย เหี้ยโบทิ้งกูแล้ว ไอ้โบหาย เฮียโบ โบเล่นกูแล้ว เฮียโบกูหลง <laughs> โบ ไอ้สัตว์เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ โอ๊ยเอ้ยเฮ้ย ไม่มันหายไปไหนวะ ไม่รอกูด้วย ไม่รอเลยนะ เออ กูกำลังไปทางไหนเนี่ย เอาจริงๆว่ากูหลงเนี่ยอย่างเนี่ยอะ โอ๊ยเหี้ย ได้ และไอ้โบหายด้วย เอาได้ดิ กูจะจำทางกลับได้ไหมอ่ะกูถามแค่นี้กูถามทางกลับได้ไหม ไปเลย ไปเลย เฮียโบหายจริงอะไอ้โบมันเลี้ยวไปแล้วเปล่าวะ โอ้ เออ ครับ และนี่คือ ทางมาแต่งน้ำ อะไรวะเนี่ย กูมา ผิดทางเหรอ อย่าลื่น โอ้ยไงเฮ้ย เนี่ยเดี๋ยวดูนะมันอยู่นี่ นี่ ไอ้เหี้ยของจริง เอ้า โอ้จิ๋ว ไอ้เหี้ย หมอก ฐานปฏิบัติการช้างศึก อันนี้อนุสรณ์สถานพลเอกตะวันเรืองศรีนะครับ แล้วก็เป็นหมอก พลเอกตะวันเรืองศรีอ่ะ ดู หมอกครับ โอ้โห หมอกจริง แล้วที่สุดที่สุดก็คือ จริงๆมันมีทางขึ้นมาได้ หรือเปล่าเฮ้ยไม่รู้อ่ะ นี่มันมีทางขึ้นมาได้แต่ผมดันไปตามไอ้โบ้ขึ้นมา เอ้ย ไป เฮ้ยโบ้เล่นกูแล้ว นี่ผมขึ้นมาสูงกันนะเนี่ย เฮ้ย ดีถ้าฝนไม่ตกโอ้แต่ข้างหลังหมอกนะ นี่หมอกตอนเที่ยงนะ เอ้ยหมอกตอนเช้านะ ของจริง เนินช้างศึก เขาอนุญาตให้ขึ้นมาหรือเปล่า ห้าม ขึ้นแนวกระสอบทรายอ่ะเราไม่ได้ขึ้นแนวกระสอบทรายนะ โอ้ จัดพสุด ขึ้นมาถึงแล้ว ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ เนินช้างศึก ตรงนั้น คือที่ที่ผมพักนะ โอเค โบสักหายไปแล้ว และโบสักก็คือหมาของที่นี่ ซึ่งไปนอนอยู่ใต้ท้องรถ นะ อันนี้เป็นโบสักน้อย สีดำนะครับ ขอบคุณโบสักมากนะครับ ที่มาเป็นไกด์นำทางผมนะ ถึงแม้จะทิ้งผมไว้กลางทางก็ตามนะครับ เป็นหมาแสนรู้ที่น่ารักมาก แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเดินดูตรงนั้นอีกนิดนึงดีกว่านะ เนินช้างศึก เนินช้างศึกของจริง อันนั้นห้ามเข้าแล้วนะ อันนั้นห้ามเข้าแล้ว แสดงว่ามาได้แค่ตรงนี้ ครับ โอเคครับ ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย ก็ ตอนนี้โบได้ไปนอนเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่มาส่งเราขึ้นจนถึงข้างบนนะ ไม่ยอมลงมาเลย เอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นนะฮะ นั่นคือโบนะ ที่อยู่ข้างป้อมนะ ขอบคุณโบด้วยนะ <laughs> ที่ขึ้นมาส่งผมจนถึงบนนี้นะเนินช้างศึกนะครับ แล้วก็อนุสรณ์สถาน อนุสรณ์สถานของพลเอกตะวันศรี เรืองศรีนะครับ ขออภัยด้วย ครับ หมอกตอนกลางวันครับ เต็มไปหมดนะครับ หมอกเยอะจนมองแทบไม่เห็นอะไรแล้ว ที่สุดของความเจ๋งนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ครับ โชคดี